PM 2.5 มันไม่เป็นมิตรต่อเราเลยออกไปที่หนใดแห่งใดเช็ค status นะคะฝุ่นพิกัดที่เราจะออกไปเยือนนะสถานที่แห่งนั้นก่อนนะว่าโอ้โหวันนั้นคือแบบฝุ่นเยอะมากแม่ถ้าเลี่ยงได้ก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่า มันเลี่ยงไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องมีการปกป้องป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเป็นสวมใส่หน้ากาก N95 แต่ว่าถ้า N95 Baby เองนะคะก็จะแนะนำที่อายุตั้งแต่แบบ2ปีขึ้นไปเราออกไปจากบ้านเราป้องกันตัวเองได้ถ้าเราอยู่ที่บ้านละแม่เราก็ควรที่จะปิดประตูหน้าต่างเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นนะคะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะก็คือที่บ้านของเรานะคะหรือถ้าจะใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะก็จะต้องเลือกที่มีแผ่นกรองที่สามารถที่จะกรองอนุภาคนะคะเนาะของฝุ่น PM 2.5 ได้ล้างจมูกลูกสู้ฝุ่นจะช่วยทำให้ลูกหายใจโล่งได้มันไม่ใช่เพียงแค่ประโยชน์ก็คือล้างจมูกลูกสู้ฝุ่นได้เพียงเท่านั้นนะคะแต่ยังมีประโยชน์มากในช่วงที่ลูกของคุณของเรานะคะเนาะเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจไม่โล่งหายใจเหมือนแน่นจมูกนะคะหายใจครืดคราด
ดังนั้นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะมีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนค่ะช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 เยอะแบบนี้นะคะดูแลล้างจมูกหรือว่าพ่นจมูกให้ลูกนะคะด้วยสเปรย์น้ำเกลือนะคะในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะจะช่วยทำให้โพรงจมูกลูกสะอาดลูกหายใจโล่งค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะเวลาที่ลูกเป็นหวัดคัดจมูกดูแลพ่นจมูกให้ลูกนะคะด้วยสเปรย์น้ำเกลือก็จะช่วยทำให้ลูกหายใจโล่งกินนมได้ดีมากขึ้นนอนหลับได้ดีนะคะพิกัดสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กของ Tiny Nose กดได้ตะกร้าแม่โบค่ะ